ใครยังไม่มามีไหม หืม ครบแล้วนับหรือยัง รายชื่อเรา มันต้องให้เราต่างคนก็ต่างเช็คเอาเอง จะไปให้คนอื่นคอยเช็คไม่ไหวนะ ครึ่งเดือนกึ่งเดือน เรา เราอุโบสถตรงกัน โรงอุโบสถ ปล่อยให้หมูแล่นตามนี่ก็มัน ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ เราไม่เคยให้ใครแล่นตามสักที ทำอะไรจะไหนเมื่อวานนี้
ทางเดิน
ฮะ
ทางเดินไปตรงหนองน้ำรถเป็นสำคัญ
ไปกุฏิตรงไหนมันรก กิ่งไม้กิ่งอะไรกิ่ง ยอดไม้หาไม้ เพกไม้อะไรนั่นนะ เดินมัน บอกเนนบอก ใครกันเลย ไปกับปิยะ หญ้าตามทางในบริเวณที่ปัตตา เนนเทนเดินผ่านไปผ่านมาต้องดูแล บางที มันมองไม่เห็น พระเดินผ่านไปผ่านมาทางของเจ้าของ ในบริเวณที่ปัตตานั้น ที่ไม่ปัตตาจะรกยังไงก็ปล่อยไป ให้เขารกไปเลยที่ปัตตานี่ ที่เดินไปเดินมามีหญ้ามีอะไรควรตัดตัดควรที่จะ ถอนถอน ให้เนรโยมจัดการ ทางมันแคบเวลาฝนตกหรือ มันงามต้นไม้มัน ใบมันมาก มันไอ ชอบมาคลุมทางอันนั้นก็ต้องจัดการ ตรงไหนโลกลงล่างตรงไหนไม่ เป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าของอะไรต้อง ต้องสอดส่องต้องดูแล ไม่ดูเลยไม่ดูอะไรไม่มองอะไร เดินผ่านไปตีนสะดุดมันก็ยังทีบางทีก็ไม่รู้ว่าไม้มันเกะกะ มีตาไม่ใช่เป็นประโยชน์มีใจไม่หัดคิดหัดอ่าน ใช้ไม่ได้ ก็พัฒนาพัฒนา พัฒนาเราเนี่ยให้ตาดีหูดีให้ใจฉลาด มองอะไรมองอะไรให้รู้จักสิ่งที่ควรไม่ควร มองอะไรมองอะไรนี่ มันเป็นการเป็นงานขึ้นมา อย่างบางแห่งนะนะ เดินในศาลาล่ะเดินในศาลาตาบอดมันก็ยังจะรู้ ว่าศาลาไม่ได้เช็ดไม่ได้ถู ไม่ได้ปัดได้กวาดมันบอกในตีนนี่นะ ตาบอดมันก็รู้ แต่คนอยู่คนมองไม่เห็น ถ้าหากว่ามันมีการพัฒนาเจ้าของจะเป็นอย่างนั้น ที่อยู่ที่อาศัย อยากย้ายแมงมุม ขี้ฝุ่นเกาะตามฝา มองเห็น แต่สิ่งที่มองเห็นไม่เป็นท่า อย่างที่พระเจ้าฟืนไฟมาเผาหัวใจแล้วมองเห็น คนใจไม่มีการพัฒนาเป็นอย่างนั้น ถุงพลาสติก ขวดน้ำ กล่องอันนั่นกล่องอันนี้เครื่องดื่มทั้งหลาย เดินไปตรงไหนเดินไปทางไหน เห็นต้องเก็บ ไม่ใช่เครื่องประดับวัดประดับว่า ตรงซอกตรงมุมตรงนั้นตรงนี้ เดินไปตรงไหนเห็นต้องเก็บ เก็บยังไงเก็บให้เรียบร้อย จะไปเผาทิ้งหรือว่าจะเอาไปไว้ตรงใดตรงหนึ่งที่เรียกว่า ที่เรียกว่ามันมันเรียบร้อย อะไรก็ช่าง เราไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรสักอย่าง ทำเพื่อให้ตาของเราดีใจของเรามีความละเอียดถี่ถ้วน ของกิเลสมันละเอียดจนกระทั่ง ตามองไม่เห็น สิ่งที่มันหยาบหยาบเกินไป เดี๋ยวเดินไปบางทีมันยังสะดุด ใจของเราเรายังมองไม่เห็น แล้วจะไปมองเห็นตัวกิเลสได้ยังไง เราไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรทำเพื่อฝึกฝึกใจของเราให้มีความละเอียดถี่ถ้วน ฝึก อยู่เสมอ ก็กลายเป็นความเคยชินขึ้นมาในความเป็นผู้ที่ละเอียดถี่ถ้วน ในเมื่อความละเอียดถี่ถ้วน ภายในใจของเรามี มองเข้ามาในจิตในใจของเรามีอะไรควรที่จะแก้ไขปรับปรุง มองอะไรควรที่ จะเลิกจะละจะถอดจะถอน มันก็มองเห็นสิ่งนั้นๆได้ ถ้าหากว่าใจของเราหยาบ ต้องการที่จะละกิเลสละกิเลสละกิเลส กิเลสมาขี่คออยู่ก็มองไม่เห็นมัน กิเลสมันเอา มาจูงแขน เอาเชือกมา กิเลสมันเอาเชือกมา เอาบ่วงมาคล้องคอแล้วก็จูงไปจูงไปจูงไป ก็ยังมองมองไม่เห็นตัวมัน กิเลสมันมาจูงแขน ลากขา จูงแขนในเมื่อไม่ สะดุดนั่นสะดุดสะดุดนั่นสะดุดอันอันนั้นมันล้มมันลากขาไป ก็ยังมองไม่เห็นตัวมัน ถ้าหากว่าใจอยากเป็นอย่างนั้น เดือนสิบเพ็ญผ่านไปแล้ว เดือนสิบเอ็ดเพ็ญก็จะผ่านมา มันผ่านมาอย่างนี้ตั้งแต่มีโลกนานเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ นานเท่าไหร่ไม่รู้มันนานเท่าไหร่ นานจนไม่สามารถที่จะนับได้ วันคืนก็ผ่านไปอย่างนี้ ความคิด ของใจ มันก็เอาเรื่องเหล่านี้ละ เอามาคิดมาอ่าน เอาเรื่องกลางวันเอาเรื่องกลางคืน เอาเรื่องของแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันมาคิดมาอ่าน ไม่แต่เรื่องเข้าพรรษาเรื่องออกพรรษา ก็เอามาเป็นเอามาเอาเอามาคิด เรื่องวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันที่หนึ่งสองสามก็เอามาเป็นอารมณ์ มันดิ้นหา มันดิ้นหาเครื่องอยู่มันดิ้นหาเครื่องเล่น คำสอนของพระพุทธเจ้า จึงหาธรรมมาเป็นเครื่องอยู่ หาธรรมมาเป็นเครื่องเล่น คำว่าเล่นในที่นี้ไม่ใช่เล่นเพื่อสนุกสนานอย่างที่โลกเขาเป็น เล่นเพื่อเป็นเครื่องอยู่ ใจของเราถ้าหากว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ของในโลกสิ่งในโลกทั้งหมดที่สามารถเห็นด้วยตาไม่เห็นด้วยตา สิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์แก่จิตใจเท่าธรรมไม่มี ธรรมเป็นประโยชน์มีค่าแก่จิตใจ มากมายหาประมาณไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ให้เอาใจอยู่กับธรรม ในเมื่อใจมีเครื่องอยู่ ใจก็ไม่เร่ร่อน ใจก็ไม่เตะเตะหาที่อยู่หาที่ เครื่องอยู่ จะไปหาที่อยู่หาเครื่องอยู่ ที่อื่นเป็นไปไม่ได้เพราะใจมีเครื่องอยู่มีที่อยู่คือธรรมอยู่แล้ว แล้วจะรู้ว่าอันนี้เป็นที่อยู่ที่น่าอยู่น่าอาศัยอย่างยิ่ง ในเมื่อใดที่อยู่ที่อาศัยที่ดีที่งามแล้วจะไปหาที่อยู่ที่อาศัยโกโรโกโสยังไง ใจมันเป็น โกโรโกโส ใจเป็นเกเรใจเป็นนักเที่ยวเต็ดเที่ยวเตะ จนกระทั่งเคยชินเหมือนกันนักเสพติด การที่จะให้เลิกละเครื่องเสพติดทั้งหลายต้องใช้ ความพยายามมากๆ ท่านจึงใช้คำพูดว่าเสียสละชีวิตชีวาจึงจะเลิกจาก เครื่องเสพติดนั้นได้ จะว่าติดอะไรแต่อะไรถ้าหากว่าไม่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญเข้มแข็งจริงๆเลิกไม่ได้ เครื่องเสพติดที่ใจเสพติดมายาวมานาน คำว่ายาวนานนี่หาประมาณไม่ได้เสพติดทั้งหลาย บางทีเดือนสองเดือนปีสองปีสิบปียี่สิบปี ก็ว่านานแล้ว ใจเป็นนักเสพติด ยาวนานหาประมาณไม่ได้ นับเป็นภพเป็นชาติ แล้วมันติดแน่นหนาเหนียวแน่นแค่ไหนเพียงไร แล้วจะต้องใช้ความพยายามมากมายแค่ไหนเพียงไรท่านจึง พูดว่าเสียสละชีวิต ถ้าหากว่ายังไม่เสียสละชีวิตทุ่มเทเพื่อที่จะแก้เจ้าของให้พ้นจาก การเสพติดนั้น ไม่มีโอกาสที่จะถอนเจ้าของให้พ้นจากเครื่องเสพติดสิ่งเสพติดทั้งหลายนั้นได้ เพราะมันติดมานานติดมาแน่นติดมาเหนียว จึงให้พากันเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ ถ้าหากว่ายังสนุกสนาน อยู่กับ สิ่งที่กิเลสตัณหามันเอามาเป็นเครื่อง ล่อหลอกล่อลวง ไม่มีโอกาสที่จะพ้นจาก อำนาจของเขาได้ นั่งภาวนา เขาก็เอาความง่วง เอาความง่วงเอาความหลับ เอามา ขัดขวาง การนั่งภาวนานี่ไม่ให้ ได้ผลก้าวหน้า เอาความง่วงเอามาครอบเอาความง่วงมาง่วงมาทับเอาไว้ เอาความหลับมา ปิดมาทับไว้เลย ในเมืองมีแต่ง่วงมีแต่หลับผลของการนั่งสมาธิมันจะได้ผลอะไร นี่ จะทำอะไรจะทำอะไรนี่เขา มี สิ่งที่จะมาขัดมาขวาง ไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียว จึงต้องเป็นผู้ที่มีความละเอียดมีความ รอบคอบ รอบรู้ จึงไม่อยู่ในอำจึงไม่ อยู่ใต้อำนาจหรือไม่ถูก ที่ เขาจะ มาหล่อลวงด้วยกลอุบายของเขา ผ่านอุโบสถนี้ไปแล้วอีกอุโบสถเดียวก็ออกพรรษาแล้ว ใกล้จะออกพรรษาอย่างนี้ ต้องระมัดระวังใจอย่าให้ใจมันออกก่อน ไอ้สิ่งที่ไม่เป็นท่ากิเลสมันดึง ไอ้สิ่งที่เป็นท่ากิเลสมันฉุด ให้ถอยหลังให้ถอยหลังไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ไอ้สิ่งที่ไม่เป็นท่ากิเลสมันดึง ให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่ง มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ได้เลือก นักบวชไม่ได้เลือกชาวบ้าน ไม่ได้เลือกเด็กเลือกคนหนุ่มคนสาวเลือกคนแก่คนเฒ่า ไม่มีเมตตาใครทั้งนั้น แก่เฒ่างกงกเงินเงินแล้ว มันก็ยังไม่ได้ยกเว้น พอฉุดมันฉุดพอดึงมันดึง พอ ลากก็ลากไป ถ้าหากว่าไม่รู้จักหน้าจากตาจากตัวจากตนของเขาเนี่ยจะต้องถูกเขา ทำทุกอย่าง โดยเจ้าของก็พอใจ ในการกระทำของเขานั้น ทั้งที่ความเสียหาย ล่มจมเจ้าของเป็นผู้ที่เสียหายล่มจม แต่ก็ยังพอใจ และก็พอใจกันทั้งโลก จนกระทั่งเป็นโลก เป็นโลกแห่งความพอใจอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหามันเหยียบย่ำทำลาย เหยียบให้น้ำหูน้ำตาไหล เหยียบให้ร้องโห่ร้องร้องห้องโห่ห้องห่มร้องไห้ แต่ก็ยังตะเกียกตะกายแข่งขันกันเพื่อไปจุดนั้น จึงเป็นเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชเป็นเรื่องที่น่าสงสาร จิตใจ ที่ตกอยู่ในสภาพอย่างนั้น หาความเป็นอิสระเสรีภาพไม่ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์ แต่สัตว์หักไม่สน คำสอนของพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์แต่สัตว์หักไม่สน สนแต่เหยื่อที่กิเลสมันเอามาเสียบไว้ในเบ็ด แย่งกันคาบแย่งกันกิน ทั้งโลกธาตุนี่มองดูแล้วนี่ ถูกเด็ดถูกในเบ็ดเสียบไว้ ดิ้นไม่หลุด พอมันกลืนเข้าไปในท้องแล้วมันจะไปหลุดได้ยังไง ไม่ใช่คิดจะคลายคิดจะหา คิดยังจะกลืนเข้าไปอีก ถ้าหาว่าเห็นเหยื่อตรงไหนทั้งทั้งที่ เสียบอยู่ในเบ็ดนะตามันบอดมันมองไม่เห็นเบ็ด ตามันบอดมันมองไม่เห็นเบ็ดเห็นแต่เหยื่อเห็นแต่เหยื่อสิ่งที่มันจะตายมันไม่เห็นแต่เบ็ดนี่ มันมองไม่เห็น สิ่งที่จะตายคือเหยื่อ เบ็ด มันมองไม่เห็นไปเสีย เห็นแต่เหยื่ออร่อยอร่อยอร่อย น่าปรารถนา น่ารื่นรมน่าชื่นชม น่าไปเสียหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุดนะ กลืนเบ็ดเข้าไปในท้องกลืนเบ็ดเข้าไปในท้องวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้ว่ากลืนไปกี่ จำนวนเท่าไหร่ จึงเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวล ไม่ใช่งานเบาจึงว่างานของผู้ที่จะพ้น จากกิเลสตัณหาเป็นงานหนักไม่ใช่งานเบา จะหนักหนาสาหัสสากันแค่ไหนเพียงไรก็ช่างดีแต่พอดีกว่าพอใจ ดีกว่าการพอใจในที่จะ เกินกิน อาหารที่มัน อยู่ในเบ็ดนั้น อาหารทั้งหมดเครื่อง เลื่อย อยู่เย่าของกิเลสทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เสียบเสียบเบ็ดไว้ทั้งนั้น ไม่มีสักชิ้นที่ไม่มีสักอันไม่มีสักอย่างที่จะไม่มีเบ็ดเสียบไว้นี่นะ เกินเข้าไปเข้าว่าไม่ติดไม่มี คำว่าลาภคำว่ายศคำว่าเสริญคำว่าสุขรูปเสียงกลิ่นรสอันนี้ คำว่าไม่มีเบ็ดเสียบไว้ไม่มี จะกลืนเข้าไปฟรีๆไม่เกินเบ็ดด้วยเป็นไปไม่ได้